สวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะครับจากโรงเรียนสิริภัจจ์การแพทย์แผนไทยนะครับ เราก็อาจารย์ก็จะมาตอนที่2นะครับมาบรรยายตอนที่ 2 ตอนแรกก็พูดถึงที่มาแล้วก็เรื่องของความหมายต่างๆ ตอนที่ 2 นี้ก็จะมาพูดถึงมาตราที่ 4 มาตรา 4 นะครับ มาตรา 4 ก็ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รักษาการตามพระราชบัญญัติ นี้และก็ให้อำนาจแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ ออกกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียม ไม่เกินอัตราท้ายพระราชบัญญัตินี้ และก็เป็นการกำหนดกิจการอื่นๆรวมทั้งออกระเบียบประกาศ ทั้งนี้เพื่อปฏิบัติตาม พระราชบัญญัตินี้นั่นเอง กฎกระทรวงระเบียบประกาศนั้นเมื่อได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา แล้วก็จะใช้บังคับได้ งั้นจำบทบาทของรัฐมนตรีดีๆนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั้นมีอำนาจแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ออกกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมแต่การกำหนดค่าธรรมเนียมต้องไม่เกินท้ายในพระราชบัญญัติ และก็กิจการอื่นการออกระเบียบประกาศต่างๆนั้นจะมีผลก็คือต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ อันนี้ก็เป็นความหมายในมาตราที่4นะครับมาดูหมวดที่1นะครับพูดถึงคณะกรรมการคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย นะครับ พูดถึงมาตราที่5นะก็ให้มีคณะกรรมการคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย ซึ่งประกอบไปด้วยปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานกรรมการ อาจจะไม่ดีนะครับปลัดนะครับปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน อธิบดีกรมการแพทย์ อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา อธิบดีกรมปศุสัตว์ อธิบดีกรมป่าไม้ อธิบดีกรมวิชาการเกษตรอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ นะครับเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา เลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อม และผู้อำนวยการกองการประกอบโรคศิลปะเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง อันนี้เป็นกรรมการโดยตำแหน่ง นอกจากนี้ก็ยังมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจะมีจำนวนเท่ากับกรรมการโดยตำแหน่ง ซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งโดยเลือกจากกลุ่มผู้ประกอบโรคศิลปะ และจากกลุ่มผู้ที่มีความรู้ความสามารถ หรือประสบการณ์ด้านการแพทย์แผนไทย การผลิตหรือจำหน่ายยาแผนไทย และการปลูกหรือแปรรูป รวมทั้ง ให้อธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนั้นเป็นกรรมการและเลขานุการ ถ้าตามมาตรานี้ถ้าถามว่าใครเป็นประธานของคณะกรรมการนี้ก็คือปลัดกระทรวง นะครับใครเป็นเลขานุการก็คืออธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะข้อสอบอาจจะถามในส่วนนี้ได้ แล้วก็พูดถึงหลักเกณฑ์ในการเลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ นะที่กล่าวมาแล้วนั้นให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง คือกฎกระทรวงนี้รัฐมนตรีก็เป็นผู้กำหนดประกาศนั่นเองออกกฎกระทรวงนะครับ สรุปแล้ว นะครับกรรมการโดยตำแหน่งจะมี 10 คน 1. ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานกรรมการ 2. อธิบดี กรมการแพทย์ นะครับจริงๆแล้วมี 10 น่าจะบวก 1 เป็น 11 เพราะว่าอธิบดีเดี๋ยวว่าพูดถึงอีกทีนะครับ จริงๆต้องสรุปเป็น 11 คนนะครับโทษทีนะเพราะว่าจะมี อธิบดีกรมการแพทย์อธิบดีกรมทรัพย์สินปัญญาอธิบดีกรมปศุสัตว์อธิบดีกรมป่าไม้อธิบดีกรมวิชาการเกษตรอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเลขาธิการสำนักงานนโยบายแผนและแผนสิ่งแวดล้อม ให้ผู้อำนวยการกองการประกอบโรคศิลปะในปัจจุบันก็คือผู้อำนวยการสำนักสถานพยาบาลและการประกอบโรคศิลปะ นะครับอันนี้ 10 แล้วก็มาอีกตำแหน่งคืออธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ให้เป็นกรรมการและเลขานั้นให้จำประธานกับเลขานะครับนั้นเลขาก็คืออธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกหรือเดี๋ยวนี้เรียกว่า อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกแล้วนะครับ นั้นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ก็จะแต่งตั้งมีจำนวน10คน นะครับ10คน ซึ่งเท่ากับจำนวนโดยตำแหน่งซึ่งไม่รวมเลขานะครับก็คือ10กับ10ก็ได้แก่กลุ่มผู้ประกอบโรคศิลปะนะครับลองมาดูนะครับ10คนนี้คือใคร เป็นกลุ่มผู้ประกอบโรคศิลปะได้แก่แพทย์แผนไทยและแผนไทยประยุกต์ นะครับ2คนก็คือวิชาชีพละ1คน นะเป็น2คนแล้วนะครับในข้อที่1กลุ่มซึ่งผู้มีความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ด้านการแพทย์แผนไทย นะครับก็ได้แก่พวกหมอพื้นบ้าน4ภาคภาคละ1คนรวมเป็น4นะครับรวมกัน4ภาคก็เป็น4คนงั้นในข้อ1ข้อ2ก็เป็น6แล้วนะครับกลุ่มนักวิชาการอีก1คน อันที่4กลุ่มองค์กรเอกชนพัฒนาด้านการแพทย์แผนไทยอีก1คน นะครับกลุ่มการผลิตหรือจำหน่ายยาสมุนไพร นะให้เลือกกันเองเหลือ1คน นะครับแล้วก็กลุ่มผู้ปลูกหรือแปรรูปสมุนไพรเลือกเหลือ1คน อันนี้ก็ จะเห็นว่าในข้อ1ถึงข้อ6ก็ได้10คน นะ การเลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิก็ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวงซึ่งก็รัฐมนตรีเป็นผู้ประกาศกฎกระทรวงนั่นเองออกกฎกระทรวงนะครับ สรุปแล้วก็มีกรรมการรวมเบ็ดเสร็จแล้ว21คน นะตัว21คนก็คือมี อธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเป็น กรรมการและเลขานุการแล้วก็ปลัดกระทรวงเป็นประธานนะครับอันนี้ก็พูดถึงกรรมการ ในมาตรา 6 นั้นคณะกรรมการมีอำนาจและหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. ให้คำแนะนำหรือคำปรึกษาแก่รัฐมนตรี นะครับอันนี้ให้คำนะกรรมการ เป็นการให้คำแนะนำและคำปรึกษาในการออกกฎกระทรวง ระเบียบหรือประกาศตามพระราชบัญญัตินี้ นะอันที่ 2 คือส่งเสริมและพัฒนา ให้การใช้ประโยชน์จากภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและสมุนไพร เป็นการส่งเสริมอันที่ 3 คือกำหนดมาตรการเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและประสานงานระหว่างส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจชุมชน และองค์กรเอกชนที่ดำเนินงานเกี่ยวกับการคุ้มครองภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและสมุนไพร นะครับส่วนข้อ 4 ก็คือให้ความเห็นชอบ ในการสั่งเพิกถอนการจดทะเบียนสิทธิในภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยตามมาตราที่ 39 วงเล็บ 3 ไอ้วรรค 3นะครับ39 วรรค 3ไปเดี๋ยวตามไปดูอีกทีอันนี้ก็เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการนะครับ ข้อที่5นะคณะกรรมการก็มีหน้าที่พิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์คำสั่ง หรือคำวินิจฉัยของนายทะเบียนหรือของผู้อนุญาตตามพระราชบัญญัตินี้ นั่นหมายความว่าถ้ามี คำสั่งส่วนที่เป็นนายทะเบียนหรือผู้อนุญาตเกี่ยวกับ พระราชบัญญัตินี้นั้น เกิดถ้า ผู้เสียหายผู้ถูกกล่าวหานั้น หรือผู้ถูก คำวินิจฉัยจากนายทะเบียนหรือผู้ อนุญาตไม่พอใจก็สามารถอุทธรณ์คำสั่ง นะอุทธรณ์ต่อใครอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการนะครับ ข้อ 6 นั้นวางอำนาจหน้าที่ก็มีหน้าที่คือการวางระเบียบเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการยื่นอุทธรณ์ และพิจารณาอุทธรณ์การจัดทำ อุทธรณ์ แล้วก็ยังการจัดทำทะเบียนภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย ทำหน้าที่การบริหารการจัดการผลประโยชน์ และการใช้เงินกองทุน และก็การดำเนินงานเกี่ยวกับการคุ้มครองส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและสมุนไพร อันนี้ก็เป็นบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนะครับ แล้วก็ยังปฏิบัติการอื่นตามที่พระราชบัญญัตินี้หรือกฎหมายอื่นกำหนดให้เป็นอำนาจและหน้าที่ของกรรมการ นะครับปฏิบัติการอื่นตาม รัฐมนตรีมอบหมาย นะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอจบบรรยายในตอน 2 แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ